อันเวลาและวารีมิได้มีไว้คอยใคร เรือเมล์และรถไฟก็ต้องไปตามเวลา โอ้เอ้และอืดอาดมักจะพลาดปรารถนา พลาดแล้วจะโศกาอนิจจาเราช้าไป ครับผมก็ธรรมสวัสดีคณะศรัทธาญาติโยมที่เข้ามารับชมรับฟังรายการเณรไผ่ไดอารี่ของเรานะครับผมเมื่อกี้ที่เปิดไปด้วยกรอันเวลาและวารีก็มีเหตุการณ์ขัดข้องนิดหน่อยนะครับผมก็เลยมาสาย แต่ว่าไม่เป็นอุปสรรคในการดำเนินรายการของเรานะครับผมสำหรับญาติโยมคนไหนที่เข้ามาแล้วก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่วงนี้ก็ YouTube เณรไผ่สตูดิโอเราก็ใกล้ถึง 10,000 Subscribe แล้วพี่เณรต้องถ้าญาติโยมจะสนับสนุนก็สามารถสนับสนุนได้นะครับผมสำหรับญาติโยมที่เข้ามาแล้วนะครับผมนมัสการท่านเณรทั้ง3เจ้าค่ะครับคุณแม่น้อยมาคล้ายนะครับผม นะครับผม <laughs> อาจจะเขินนิดนึงนะครับผมคุณแม่น้อยมาคล้ายเป็นแล้วก็ คุณโยมสุภัตรานะครับผมปูเสือรอเลยครับผมขอบคุณครับนะครับคุณโยมนะครับผมคุณโยมชุติมาธงชัยนะครับนมัสการสามเณรทั้ง3รูปค่ะเจริญพรคุณโยมด้วยนะครับผมวันนี้ก็พบกับพิธีกรของเราอีกเช่นเคยนะครับผมคนเดิมคนดีคนเดิม <laughs> อยากนิดนึงครับผมวันนี้นะครับผมก็เป็นวันศุกร์ละ วันศุกร์ปกติวันศุกร์ก็จะพบกับรายการของเราอยู่เนืองๆนะครับผมใช่ไหมครับพี่เนียน
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแนะนำตัวพี่เนียนกันเลยดีกว่าครับพี่เนียนครับ
ครับ ผมสามเณรโชติภพนามชาลีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับ
ชื่อเล่นชื่อว่าอะไรครับพี่เนียน
พี่เณรพอตเตอร์ครับผม
พี่เนียนพอตเตอร์นะครับผมชื่อของผมเลยผมก็ชื่อว่าพี่เนียนเตอร์เหมือนกันครับผม
ก็ กับผมสามเณรสมหมายเบ้าคำครับอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ครับชื่อเล่นชื่อหรั่งครับ
ชื่อน้องหลังใช่ไหมครับผม
ครับผม
สมหมายว่าคำผมพี่เนียนสมหมายผมขอเรียกว่าพี่เนียนสมหมายนะครับพี่เนียนเพราะว่าเรารู้จักคุ้นเคยกันอยู่ดีไงครับก็เลยแบบ
ครับผม
ชินกับการเรียกว่าพี่เนียนสมหมายมากกว่านะครับผม
ครับ
นะครับช่วงนี้อัปเดตสถานการณ์ฟ้าฝนวัดเราหน่อย <laughs> ช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะ ครึ้มแล้วก็ฝนรินนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็เป็นรายการที่มาแชร์ความรู้ด้วยเป็นรายการที่อัปเดตสถานการณ์ฟ้าฝนด้วย <laughs> นะครับ ช่วงนี้ที่ทราบกันดีว่าครั้งที่แล้วผมเคยเกริ่นว่าช่วงครั้งที่แล้วเป็นช่วงของนักธรรมชั้นตรีแต่ว่าครั้งที่แล้วเป็นครั้งอบรมนักธรรมแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งสอบแล้วพี่เนียนน้องๆที่เข้ามาใหม่ก็จะได้เข้าไปสอบในสนามหลวงก็คือวัดเราก็จะมีการเรียนทั้งแผนกทางโลกก็คือสามัญทั่วไปแล้วก็แผนกนักธรรมแล้วก็บาลีนะครับโดย นักธรรมจะมีอยู่4รายวิชาด้วยกันพี่เนียนมี4รายวิชาเลยก็คือวิชากระทู้ธรรมวิชาธรรมะแล้วก็วิชาพุทธวินัยนะครับผมก็เป็น เหมือนกับฝึกฝนมาทั้งปีแล้วก็เพื่อจะได้ผ่านไปเรียนนักธรรมชั้นต่อไปก็ต้อง สอบให้ดีๆกันหน่อยนะครับ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือนักธรรมธรรมศึกษาแล้วก็นักธรรมก็จะแตกต่างกันหน่อยเพราะว่าอะไรเพราะว่า ธรรมศึกษาส่วนมากวิชาเขียนจะมีแค่วิชากระทู้ใช่ไหมครับพี่เด่น
ใช่ครับ
แต่ว่านักธรรมโดยที่เหลือก็จะเป็นข้อกาโดยส่วนมากแต่ว่านักธรรมก็จะเป็นทั้งข้อเขียนทุกอย่างเลยพุทธธรรมะก็จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วก็พุทธะก็จะเป็นรู้เรื่องราวของประวัติของพระพุทธเจ้าเหมือนกันแต่อีกวิชาหนึ่งเลยก็คือวิชาวินัยบัญญัติหรือวินัยมุขก็จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับ อาบัติหรือวินัยของสงฆ์โดยทั่วไปนะครับผมสำหรับน้องๆที่กำลังสอบนักธรรมอยู่ก็ดีก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับผม วันนี้เราก็จะมา present เรื่อง เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นตุ๊กตาไผ่ดำโมเดลหลายหลายท่านอาจจะสับสนว่าไผ่ดำโมเดลคืออะไรไผ่ดำโมเดลก็คือการเรียนรูปแบบของไผ่ดำเลยก็คือมี ผู้เรียนเป็นจุดศูนย์กลางโดยมีธรรมะเป็นพื้นฐานเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเรียนทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมใช่ไหมครับพี่เนียนเพราะว่า
ใช่ครับ
จะได้เนื่องด้วยกับบริบทของวัดเราด้วยแล้วก็โดยยึดหลักไตรสิกขาสามเลยก็คือ ศีลสมาธิปัญญาศีลคืออะไรศีลก็คือ นี่เราก็จะมีกี่ข้อนะครับพี่เนียนศีลกี่ข้อ
สิบข้อครับ
สี่ข้อพี่เนียนหลังโยมมีกี่ข้อครับพี่เนียน
โยมมีห้าครับ
เอามีห้าถือว่ายังแน่นอยู่นะครับพี่เนียน โยมมีศีลห้าเนียนมีศีล10นะครับต่อไปก็คือสมาธิสมาธิวัดเราก็จะฝึกฝนกันอยู่เนืองๆเลยเพราะว่าต้องทำวัดตอนเช้าแต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ทำก็อาจจะงดไปก่อนนะครับช่วงทำวัดตอนเช้าก็จะ นั่งสมาธิเป็นประจำแล้วก็ช่วงก่อนเรียนก่อนเข้าเรียนก็จะนั่งสมาธิกันอยู่เนืองๆเพื่อจะได้เรียนได้รู้เรื่องนะครับพี่เนียนแต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้เรียนก็เรียนออนไลน์ไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมส่วนปัญญาสามปัญญาเลยก็คือการที่เรามีสมาธิแล้วเราก็ต้องมีปัญญาเพราะว่าการที่เรามีสมาธินั้นก็จะก่อให้เกิดปัญญาปัญญาในทางพุทธศาสนามี3เลยก็คือสุตตมยปัญญาคือปัญญาเกิดจากการฟังอันดับที่2เลยก็คือจิตตมยปัญญาคือปัญญาเกิดจากการคิดอันดับที่3เลยคือภาวนามยปัญญาปัญญาเกิดจากการฝึกฝนก็จะก่อรวมตัวให้เป็นไผ่ดำโมเดลก็คือเป็นสโลแกนหลักในการศึกษาของวัดเราเลยนะครับผมแล้วก็แนวทางในการเรียนรู้ของไผ่ดำโมเดลมีแนวทางนะครับพี่เนี่ยก็คืออันดับแรกเลยก็คือเราจะ เอานำสาระ8กลุ่มสาระหรือว่าวิชาสามัญทางโลกทั่วไปมาเรียนรู้ในบูรณาการของไผ่ดำโมเดลซึ่งรายละเอียดไผ่ดำโมเดลเป็นยังไงเราต้องไปรอสัมภาษณ์พี่เรียนกันอีกทีนะครับผมอันดับที่2เลยก็คือจะฝึกให้สามเณรได้เจอปัญหาได้มีการแก้ปัญหาฝึกคิดรู้แล้วก็เข้าใจในปัญหาแล้วก็แก้ไขมันอันดับที่3เลยก็คือการศึกษาและได้ปฏิบัติจริงครับพี่เนนแล้วอันดับสุดท้ายเลยก็คือการ มีประสบการณ์แล้วก็นำมาใช้ได้ในชีวิตประจำวันเลยนะครับผมก็จะเข้ากับสโลแกน เจริญธรรมะเจริญความรู้นะครับซึ่งเป็นปรัชญาพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับผมซึ่งเป็นผู้อุปถัมภ์โรงเรียนของเรานั่นเองนะครับพี่เนียนเป็นไงครับพี่เนียนรู้สึกยังไงครับมาเข้ารายการเราวันนี้
รู้สึกตื่นเต้นครับผม
ถามพี่เนียนหลังนะครับพี่เนียนหลังรู้สึกไงครับ
ตื่นเต้นมากๆเลยครับ
วันนี้เราก็จะมาโฆษณาตุ๊กตาที่พี่เนียนได้ทำกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นไงครับผลงานพี่เนียนตั้งใจทำนี่กี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่เนียน
100%
100%
เราตั้งใจที่จะทำให้ผลออกมาดีที่สุดครับผม
ขอเกริ่นอีกนิดนึงเลยก็คือ วันนี้มีพี่เนียนสองคนเลยพี่เนียนม.ต้นซึ่งเป็นกิจกรรมของตุ๊กตาก็จะเป็นกิจกรรมของม.ต้นนะครับแต่ว่าโคมไฟซึ่งเป็นกิจกรรมของไผ่ดำโมเดลก็จะเป็นของม.ปลายอีกทีอาจจะมาสัมภาษณ์ในอีกรายการหน้านะครับพี่เนียนวันนี้ก็มี2พี่เนียนก็คือพี่เนียนหลังอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2แล้วก็พี่เนียนพอตเตอร์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3เป็นผู้ชนะเลิศในการประกวดตุ๊กตานะครับแต่ว่าเสียดายน้องม.1ไม่ได้มาครับพี่เนียน เพราะว่าอะไรเพราะว่าน้องม.1ต้องไปติวข้อสอบก่อนสอบพรุ่งนี้นะครับสู้ๆนะครับน้องม.1 <laughs> นะครับผมพี่เนียนครับไหนครับพี่เนียนตุ๊กตาที่พี่เนียนทำครับผมอยากดูยังเลย เจ๊ครับพี่เนียน
ขออนุญาต นี่ก็จะเป็น รางวัลชนะเลิศนะครับผมของ
เอาจากที่ไหนครับพี่เนียน
ที่หนึ่งครับผมของชั้นม.3 นะครับก็จะมีแววตาที่ อันดับแรกก็ขอ present นะครับ present ตุ๊กตานะครับก็จะทำมาจากผ้าดิบนะครับผมก็คือ
present หน่อยพี่เนียน present หน่อย
แล้วก็มีอุปกรณ์ก็จะมีด้ายกรรไกรแล้วก็ ความรู้นะครับผมที่เราได้เรียนรู้มานะครับก็คือ ของผมก็จะ ได้ มีการทำเป็น แววตาที่แววหวานนะครับผมก็
เอาทำไมถึงต้องเวลหวานนะพี่เนียนสื่อเรื่องอะไรครับ
แววตาที่แววหวานแต่
แววตา ทำหรือเปล่า
ก็แววตาผมทำครับผมก็คือมาจาก ซื้อผู้ที่เป็นกรรมการครับผมก็
อะไรนะครับ
ซื้อครับซื้อใจ
อ๋อจะได้แบบตาหวานใช่ไหมครับเพื่อจะได้ที่หนึ่งนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
โอ้พี่เนียนพอตเตอร์เขามาร้ายนะครับวันนี้ ยังไงต่อครับพี่เนียน
เราก็ได้ทำนะครับผมก็ เป็นผลงานชิ้นแรกนะครับที่ภูมิใจที่สุดในตั้งแต่เกิดมาก็ได้กันครับ
ครับผม ผมทำไมแก้มต้องแดงเลยครับไปเขินใครมาครับตุ๊กตาตรงนี้เขินใครหรือเปล่าครับพี่เนียน
ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันครับ
เขินกรรมการหรือเปล่า ยังไงต่อครับมีอีกไหมครับพี่เนียน
ก็จะมีประมาณนี้ครับผม
อ๋อมีประมาณนี้ของพี่เนียนพอตเตอร์ก็หน้าตาหวานเชียวนะครับหวานเหมือนพี่เนียนเลยนะครับผมต่อไปพี่เนียนสมหมายครับรีวิวตุ๊กตาพี่เนียนหน่อยครับผม
ก็ก่อนอื่นเลยครับผมเกริ่นก่อนผมได้ รูปแบบมาจากพระเถระในวัดของเรา
อ้าวมีไอดอลด้วยใครครับพี่เนียน
เป็นท่านพระอาจารย์โชคชัยครับ
โอ้พระอาจารย์โชคชัยเป็นพระอาจารย์ที่ทำหน้าที่อยู่โรงครัวท่านได้ยินคงจะดีใจแน่นอนเลยดูหน้านะครับ
ใช่ครับ ครับ เนี่ยครับ
โอ้สวยครับเอ้ย ดูดีครับดูดีครับ
ก็
มีอย่างอื่นไหมครับมีนัยยะตุ๊กตาอย่างอื่นไหมครับที่พี่เณรสมหมายจะสื่อ
ไม่มีครับเพราะว่ามันผมสื่อแบบให้เป็นแบบซื่อๆไปเลยครับ
อ๋อซื่อๆเลยนะซื่อสัตย์เลยนะ
ครับ ครับเป็นคนซื่อๆไปเลยครับ
อ่า ได้ข่าวว่าตุ๊กตาพี่เนียนสามารถ สอนธรรมะได้ด้วยเหรอครับใช่ไหมครับพี่เนียน
ใช่ครับ
เป็นไงครับสอนยังไงครับธรรมะ
ก็จะมีเครื่องบันทึกเสียงให้เราบันทึกธรรมะอยู่ครับ
อยากฟังเฉลยครับพี่เนียน
นะครับ
แล้วให้พี่เนียนพอตเตอร์ช่วยเลยครับ ยังไม่ได้ยินครับยังไม่ได้ยิน ลำโพงพี่เนียนอยู่ตรงไหนครับลำโพง
อยู่ข้างในเลยครับ
อ๋ออยู่ข้างใน
เปิดใหม่
นะ
ต้องขออภัยด้วยนะครับผมพอดี อืม อ๋อก็เป็นธรรมะ ญาติโยมได้ยินอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมแต่ก็เป็นสามารถสอนธรรมะได้นะครับสามารถให้พรได้ด้วย
ใช่ใช่ครับผม
เวลายุคโควิดอย่างเงี้ยไม่ต้อง เขาเรียกว่าไม่ต้องไปใส่บาตรเลยใส่ตุ๊กตาแล้วใครตุ๊กตาให้พรไม่ใช่แล้วครับผมเป็นไงครับพี่เนียน ก่อนที่จะมาทำตุ๊กตาเนี่ยมีการเรียนรู้ยังไงบ้างครับผมพี่เนียน
ของผมนะครับก็
ทดสอบ
อาจารย์ท่านก็จะให้แนวทางนะครับผมให้ไปศึกษาหาความรู้เพื่อจะมาทำเป็นตุ๊กตานะครับผมก็จะให้ไปดูคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ
คลิปวิดีโอนี่เป็นวิดีโอยังไงครับพี่เนียน
คลิปวิดีโอก็จะเป็นอาจารย์ทางโรงเรียนนะครับเป็นได้ถ่ายทำวิดีโอขึ้นมาครับผมแล้วก็ มาให้สามเณรที่จะทำดูครับผม
สำหรับญาติโยมท่านไหนอาจจะยังไม่ทราบก็สามารถไปดูได้ไปดูไม่ได้นะครับต้องไปกดติดตามได้นะครับจะถึง10,000 วิวแล้วนะครับผมก็เป็นกำลังใจกันได้นะครับผมแล้วยังมีอย่างอื่นที่ มีอีกไหมครับพี่เนนหรือว่ามีแค่นี้ครับ
ก็จะไปถ้าในวิดีโอนะครับก็จะ สอนหลายเรื่องนะครับแต่ถ้าพี่เณรบางรูปก็จะไม่เข้าใจเช่นการใส่เข็มเอาด้ายใส่เข็มอย่างนี้ก็ อาจจะใส่ไม่เป็นมันก็จะเกิดการ มี เขาเรียกว่า
มีการอะไรครับพี่เนนเหมือนกับเย็บไม่เป็นนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วต้องไปดูใน YouTube อีกนะครับเพราะว่า สิ่งที่อาจารย์ได้ถ่ายวิดีโอมาก็อาจจะ สอนไม่หมดนะครับผมเราก็ต้อง
อ๋อก็คือเรายังไม่หมดเปลือก
ใช่เราก็ต้องไป
ไปศึกษา
ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อจะให้สำเร็จมาเป็นตุ๊กตาของที่เราที่ตั้งใจทำครับ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นนัยสำคัญของอาจารย์หรือเปล่าพี่เนียนก็อาจจะอาจารย์อาจจะแบบ รู้สึกว่าอาจจะให้ข้อมูลไม่หมดต้องให้เราไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลเองโดยส่วนมากนะครับผมเป็นไงครับ
ใช่ครับเพราะว่า
อ๋อ
อาจารย์ท่าน ท่านให้เราศึกษาด้วยตัวเองให้เรียนรู้ด้วยตัวเอง
อืม อืม
เพราะว่าอาจารย์คือผู้ที่แนะนำ
อ่า
นะครับ
อ้าวอ้าวอยากฟังมุมมองจากพี่เณรสมหวังเอ้ยพี่เณรสมหมายอย่างเลยครับ <laughs> พี่เณรสมหมายนิมนต์เลยครับพี่เณร
ก็ อย่างแรกเลยก็คือ อาจารย์จะให้ เขาเรียกว่าเว็บไซต์ในการ
เว็บไซต์
ค้นหา
อ่า
ก็คือจะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเย็บตุ๊กตาที่อาจารย์ท่านแบบ ทำมาใช่ไหมครับ
อืม
ทีนี้ก็จะเกิดปัญหาว่า อาจารย์ท่านยังไม่ได้ลงรายละเอียดการเย็บ
อืม
เราก็ต้องไปศึกษาเอาเอง
อืม
ผ่านทางแอปต่างๆครับ
อืม แล้ว เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นสื่อออนไลน์มีส่วนสำคัญไหมครับในการทำผลงานชิ้นนี้ออกมา
สำคัญมากเลยครับ
ยังไงบ้างครับพี่เณรเล่าให้ฟังหน่อย
ก็คืออย่างแรกเลยก็คือ เราอาจารย์เราไม่ได้สอนใช่ไหมครับ
อืม
เราก็ต้องค้นคว้าเรียนรู้ด้วยตัวเองซึ่งจะไปถามใครก็
อืม
อาจจะไม่ มากพอครับก็คือต้องค้นคว้าผ่านทางอินเทอร์เน็ตเอาครับ
อืม อืมเหมือนกับอาจารย์เราสอนไม่หมด
ใช่ครับ
สอนไม่หมด <laughs> ก็เหมือนกับเป็นการให้เราหาข้อมูลมาเพื่อจะทำตุ๊กตาของเราให้บริบูรณ์
ใช่ครับ
แบบขาดยังไงบ้างครับพี่ในการขาดข้อมูลเนี่ย
ก็คือรายละเอียดการเย็บครับต้องเย็บยังไงบ้าง
อืม ก็คือไม่ได้สอน
ใช่ครับ
ก็คือให้ไป ดูคลิปวิดีโออย่างอื่นที่มีอาจารย์ท่านอื่นสอนนอกคาบด้วยใช่ไหมครับผมแล้วมีการจัดเขาเรียกว่ามีการจัดจัดส่งแล้วก็จัดอย่างนี้ยังไงครับผม
ครับผม
แบบเป็นการประกวดอะไรไปติดตามผลงานอะไรประมาณนี้ครับพี่เนี่ย
ก็จะส่งผ่านทาง เรียกว่า Data Studio หรือเปล่าครับใช่น่าจะใช่
ครับผม Data Studio คืออะไรครับพี่เนี่ย
ก็คือแหล่งรวบรวมข้อมูลใหญ่ครับ
ก็คือนี่เราสมมติสามารถอัปเดตผลงานได้ที่ Data Studio เลย
ใช่ครับ
ก็เหมือนกับเป็นการติดตามผลงานด้วยใช่ไหมครับผม
ครับ
เมื่อกี้เรา ฟัง แนวทางในการเรียนรู้ของ Phaidam Model ไปแล้วนะครับผมแล้ว มีอุปสรรคบ้างไหมครับพี่เนนในการทำตุ๊กตา
มีต้องมีแน่นอนครับผมเพราะ
ยังไงบ้างครับพี่เนน
ของอุปสรรคของ กลุ่มผมก็จะ
กลุ่มขอฟังกลุ่มพี่เนนก่อนเลย
กลุ่ม
พี่เนนเป็นหัวหน้ากลุ่มนะ
ใช่ครับผมเป็นหัวหน้ากลุ่มครับกลุ่มผมก็จะมีสามเณรอยู่5รูปนะครับก็
โอเคครับผม อืม
ไม่ขอแสดงรายนามนะครับก็จะยกตัวอย่างนะครับ
อ่า
นายกผมก็จะ สามเณรกผมก็จะให้เป็นออกแบบในการวาดภาพให้เป็นตุ๊กตานะครับผม
ทำไมถึงให้ออกแบบเขาโดดเด่นด้านนั้นหรือเปล่าครับพี่เนน
ใช่ครับเพราะว่า พี่เณรท่านนั้นเขาโดดเด่นในการวาดภาพในการออกแบบเทคโนโลยีต่างๆครับ
อ่า อืม
ส่วนนายขอนะครับขออภัยก็เป็นสามเณรขอนะครับก็
ครับผม สงสัยสอบเยอะนะครับพี่
ครับ
ครับ
สามเณรขอก็จะ เป็นท่านที่ ไม่ค่อยรู้ข้อมูลในการเย็บผ้าหรือวาดภาพนะครับผมก็จะ ดึง
อืม
สามเณรรูปนั้นเข้ามาให้เกี่ยวข้องมากที่สุดก็คือ การตัดผ้าการทำอะไรที่มีส่วนร่วมกับเพื่อนเพื่อนนะครับผม
อืม
ส่วนผมก็จะทำในการเย็บ
นั่งดู <laughs> ไม่ใช่แล้วครับ
ไม่ใช่ครับ ผมก็จะ ในการเย็บผ้าการต่อแขนต่อขานะครับผม
อืม อืม
เพื่อจะให้ออกเป็นรูปแบบให้บริบูรณ์ครับผม
อ๋อเป็นรูปแบบหน้าตาใสๆแบบเมื่อกี้เลยใช่ไหมครับผมอ๋อ
ใช่ครับผม
เอามาดูกลุ่มพี่เนียนสมหมายกันเลยดีกว่าพี่เนียนมีปัญหามีอุปสรรคอะไรบ้างครับในการทำตุ๊กตาชิ้นนี้ครับ
อย่างแรกเลยนะครับก็คือ กลุ่มผมเนี่ยก่อนจะมีสามเณรอยู่สี่รูปนะครับ ก็
อืม
เป็น
ยังไงบ้างครับพี่เนียน
ผมคิดว่าการเลือกสมาชิกน้อยๆเนี่ยเป็นการที่เราควบคุมได้ง่าย
อืมยังไงครับพี่เนียนเพราะว่ามีความหมายอะไรไหมครับ
ก็คือ ผมไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งมา
อืม เดี๋ยวเอายังไงครับผมเริ่มน่าสนใจละเริ่มน่าสนใจละ
เขาบอกว่า คนน้อยเนี่ยปกครองง่าย
อืมแล้วคนเยอะเหรอครับ
คนเยอะก็จะปกครองยากนิดนึงครับ
อ๋อก็เหมือนกับเป็นการบริหารคนไปด้วยใช่ไหมครับผมยังไงต่อเลยครับพี่เนียน
ใช่ครับ ก็คือปัญหาแรกที่เจอเลยก็คือการออกแบบ
อ่ะ
ซึ่งตัวผมเองเป็นคนออกแบบครับ
อืม
ก็คือเกิดปัญหาคือผม วาดเณรองค์ประกอบเณรต่างๆเนี่ย
อืม
ได้พอดีเป๊ะนะครับ
อ่า
พอตัดใส่ผ้าแล้วก็เย็บมามันหดลง
ทำไมมันโหดครับพี่เนียน
เขาเรียกว่า เราพลิกด้านออกของมันผ้าครับพลิกด้านผ้าออกมาครับ
อ่า
แล้วทีนี้ก็คือแก้ปัญหาด้วยการคือทำใหม่ก็คือ เพิ่มขนาดให้มันใหญ่กว่าเดิมครับ
อืมแล้วมีปัญหาอื่นไหมครับมีปัญหาในสมาชิกอะไรประมาณนี้ไหมพี่เนียน
มีครับก็คือ
ยังไงวะครับพี่เนียน
มีพี่เณรรูปหนึ่งนะครับก็คือ ท่านเนี่ยไม่ค่อยเก่งด้านการเย็บผ้าครับ
อืม
ก็คือผมก็เลยชี้แนะไปว่าให้ดูทาง YouTube เอา
อ่า
แล้วทีนี้ก็คือเขาศึกษาด้วยตัวเองแล้วผมให้เขาลองเย็บจากเศษผ้า เย็บจากเศษผ้าครับ
อืม
แล้วค่อยไปลงมือทำจริง
อืมอ๋อ
ครับผม
ก็เหมือนกับเป็นการเรียนรู้ในทาง YouTube แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพี่เนนเราเวลาเราทำอะไรเราก็ต้องล้วนเจอปัญหาใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ครับผม
อ้าวแล้วพี่เนนมีการเรียนรู้และแก้ไขยังไงบ้างครับผมขอฟังจากพี่เนนหลังก่อนเลยอ่าครับ
การแก้ไขก็คือ เราต้องรู้ก่อนครับว่าปัญหามันเกิดจากตรงไหน
อืม
ครับ
ยังไงต่อครับพี่เนน
เราถึงจะแก้ได้ถูก
เหมือนกับแก้ปัญหาให้ตรงจุด
ใช่ครับ
ถ้าแก้ผิดที่ก็แก้ยังไงก็ไม่สำเร็จนะครับผม
ครับผม
มีต่อไหมครับพี่เนน
หมดแล้วครับ
เอาหมดแล้วครับต่อไปมาพี่เนนพอตเตอร์กันเลยดีกว่าเรามาดูวิธีการแก้ปัญหาของพี่เนนพอตเตอร์กันเลยดีกว่าว่ามีแนวคิดยังไงในการแก้ปัญหาในเรื่องนี้นะครับผม
ครับ
ไงครับผม
ก็ขั้นตอนแรกก็ตุ๊กตาของกลุ่มผมก็จะทำออกมาเป็น3ตัวครับ
อ่า
ตัวแรกก็คือเป็นตัวแรกที่ทำกันนะครับก็อาจจะเป็น ตัวที่เล็กที่สุดครับก็คือ
อืม
มันออกมาด้วยไม่สวยงามครับก็โดน
ครับผม
อาจารย์ติงท้วงมาก็รู้สึกไม่พอใจในสิ่งที่เราทำออกไป
แล้วทำไงต่อครับพี่เนย ไม่พอใจแล้วทำไงต่อครับ
ก็ได้ทำตุ๊กตาตัวที่สองมานะครับผม
อ๋อทำตัวใหม่เลย
ใช่ครับก็ได้ แรงบันดาลใจจาก อาจารย์บ้างนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านครับ
อาจารย์คนไหนครับอาจารย์คนไหนนะอาจารย์ แรงบันดาลใจจากอาจารย์คนไหนครับ
ทุกท่านครับผม
ทุกท่านเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
มีต่อไหมครับพี่เนย
ก็ จากเพื่อนบ้างนะครับผมก็ได้ทำเป็นตัวที่สองออกมาก็ได้ไป
อืม
present ครับผม
อืม
แล้วตัวที่สามผมก็ <laughs> ที่ ญาติโยมได้เห็นกันนะครับก็คือ
เอามาโชว์อีกรอบเลยพี่เนย
<laughs> ได้ครับ
อีกรอบเลยครับ
นี่ครับผมตัวนี้ก็
โอ้โหตาใสเชียว
มีอุปสรรคครับผมก็คือ
อืม
คอสั้นครับ
คอสั้น
ครับผมก็
อาจจะเหนียงเยอะหรือเปล่าครับพี่เนียน
<laughs> อาจจะ
พูดเล่นพูดเล่นครับ
เรียน
ดวงตาแบบใสซื่อมากครับพี่เนียนเป็นเหมือนดวงตาคนเห็นธรรมแบบซิง เอ้ใช่ไหมครับผม
<laughs> ของตัวนี้ก็คอสั้นนะครับนั่ง
อืม
แก้ไขจนถึงตี 2 ครับผม
ตีสองแล้วพี่เนียน
ใช่ครับ
ตื่นทันไหมครับพี่เนียนตื่นเช้าทันไหมเนี่ยโอ้
<laughs> ทัน ทันครับผมเพราะว่าเป็นคนที่ตื่นเช้าครับผม
อืมตื่นเช้านี่ตื่นกี่โมงครับพี่เนียน
ก็ 6 โมงครับผม
6 โมงครึ่งใช่ไหมเอ้ย6 โมงใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ
อ๋อ
ก็ได้มาทำต่อ
อ่า
พอวันนั้นก็เป็นวันศุกร์ใช่ไหมเป็นวัน
อืม
ที่มีกิจกรรมในช่วงภาคบ่ายก็
กิจกรรมเหมือนกับประกวดใช่ไหมใช่ประกวด
ใช่ครับเป็นการประกวดนะครับเป็นการ
อ่าไงต่อครับพี่เนียน
present ตุ๊กตา
อืม
แบบนำเสนออะไรอย่างนี้ครับ
อืม
แล้วก็ได้แก้ไขจนสำเร็จครับผม
อืม
ในการแก้ไขนั้นก็ <laughs> ผมนี่แหละครับเป็นคนทำ
แก้ไขยังไงบ้างครับแบบทำหมดเลยเหรอหรือว่าไง
ก็แก้ไขส่วนที่ผิดพลาดครับผม
อ๋อ
ก็เหมือนที่พี่เนนบอกเลยครับก็คือถ้าแก้ไขตรงที่ไม่ผิดพลาดก็ไม่ได้อะไร
อืม อ๋อก็คือมันไม่ได้แก้ปัญหาเลยมันต้องแก้ตรงให้ตรงจุดใช่ไหมครับพี่เนี่ย
ใช่ครับ
อืมที่ผมเกริ่นไปข้างต้นก็คือ Phaidam Model จะดึงสาระวิชาการโดยส่วนมาเข้ามาเรียนรู้พี่เนนคิดว่าวิชาการในการทำตุ๊กตาเนี่ยการเรียนทางโลกมีส่วนสำคัญไหมครับพี่เนน
ใช่ มีส่วนสำคัญทุกด้านครับผม
ยังไงบ้างครับขอตัวอย่างให้แบบชัดเจนเลย
ใช่ครับ ศิลปะอย่างนี้ก็คือการออกแบบครับผมศิลปะของเราการออกแบบ
อืม อ่า
ภาษาไทยนี่ก็จะเป็นการพูดครับก็คือ
อืม
มีเทคโนโลยีเข้ามาเสริมก็คือการให้คติธรรมหรือธรรมะอะไรอย่างนี้ครับผม
อืมคติธรรมที่ฟังไปสักครู่นี้อาจจะเสียงเบานิดนึงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วในด้าน ด้านหน้าที่พลเมืองอย่างนี้อะไรบ้างครับมีส่วนสำคัญไหมครับ
มีเหมือนกันครับผมก็
ยังไงบ้างครับพี่เด่น
หน้าที่พลเมืองก็คือ การที่เราได้ลงมือปฏิบัติแล้วก็เอามาใช้ในปัจจุบัน
อืม อ๋อก็คือเกี่ยวข้องโดยตรงเลย
โดยประมาณ ใช่ครับ
นะครับเมื่อกี้ฟังจากพี่เนนพอตเตอร์ไปแล้วแล้วก็ไปพี่เนนสมหมายกันเลยดีกว่าครับนะครับผมพี่เนนสมหมาย
ครับผม
ครับ เนื้อหาวิชาสาระในด้านทางโลกนะครับมีส่วนสำคัญในการรังสรรค์ผลงานของพี่เนนนะครับพี่เนน
มากๆเลยครับก็คือ ผมจะยกตัวอย่าง วิทยาศาสตร์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ยังไงบ้างครับพี่เนี่ย
ก็คือการอัดเสียงเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อืม อืม
ก็คือ ถ้าเราไม่ได้ความรู้จาก ตรงนี้มาก็คือมันจะเป็นแค่ตุ๊กตาธรรมดาไม่
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันจะไม่มีเขาเรียกว่า detail ในการนำเสนอหน่อยก็คือปกติโดยตุ๊กตาส่วนมากก็จะมีแบบเสียงโดยส่วนมากโดยเห็นเป็นในข่าวเลยตุ๊กตาที่มันดอกแดกดอก
ใช่ครับ ครับ
<laughs> ไอ้อะไรนะไอ้กระบองเพชรอ่ะ
ครับ
<laughs> ก็มันก็คล้ายๆกันแต่ว่าของเราต้องมาในรูปแบบสงบเสงี่ยมหน่อย
ใช่ครับ
นะครับผมก็เป็นเหมือนกับเป็นสามเณรก็อาจจะมีราย อาจเสียงธรรมะบ้างอาจเสียงให้พรบ้าง
ครับ
ใช่ไหมครับพี่เนรแล้ว ขออภัยครับเป็นไงครับผลงานที่รังสรรค์ออกมาพี่เนรภาคภูมิใจไหมครับพี่เนร
ภาคภูมิใจมากเลยครับ
ภาคภูมิใจนี่ภาคภูมิใจยังไงบ้างครับพี่เนร
ก็คือ ตอนแรกก็คือผมไม่มีความรู้ด้านนี้เลยพอลองเอามาทำจริงๆพอศึกษาจริงๆตอนแรกผมคิดว่าทำไม่ได้
อ่า
ทำไม่ได้ทำไม่ได้แน่
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นครับพี่เนร
ๆก็คือเราไม่มีความรู้อะไรติดตัวมาเลย
อ่า เอาพี่เนรเย็บผ้าเป็นไหม
ไม่เป็น
โอ้ไม่เป็นตุ๊กตานี่ทำลำบากนะพี่เนรนะ
ใช่ครับ
แต่ก็ได้เรียนรู้จากครูบาอาจารย์บ้างได้ศึกษาตุ๊กตามันก็ทำให้เราได้ซึมซาบไปนะพี่เนร
ใช่ครับ
มีประมาณนี้ใช่ไหมครับพี่เนร
ครับ
อ๋อนะครับผมแล้ว มันสามารถ นำไปต่อยอดได้อนาคตได้ไหมครับผมเอาเช่นเอาไปขายเงี้ยในห้างดังๆเงี้ย <laughs> ได้ไหมครับ
น่าจะสู้เขาได้อยู่นะ
น่าสู้เขาได้ผมชอบตัวหนึ่งมากเลยพี่เนนพอหยิบให้ผมหน่อยครับตัวนี้แหละครับผมเป็นผลงานที่ ผมชอบมากเลยตัวนี้ทำไมถึงชอบรู้ไหมครับผมรู้สึกว่าตาแปลกๆเลย <laughs> อันนี้เป็นผลงานของใครครับพี่เนน
น่าจะกลุ่มสองครับมสอง
กลุ่มสองนี่ของมสอง
ครับผม
อ๋อพี่เนนกลุ่มพี่เนนอะไรไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอยู่มสองเหมือนพี่เนนสมัยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ผมชอบมากเลยดูหันหลังนะครับพี่เนน นี่ เหมือนกับเรียนหนักแบบไม่ได้นอนไง <laughs> เหมือนกับทุกเหมือนกับออกมาเพื่อ การเรียนหนักแล้วไม่ได้นอนเนี่ยโอ้โหดูตาเลยครับพี่เดียนสุดยอดอาจจะ อนาคตอาจจะเวลาเราประกอบอาชีพเราก็จะไป สามารถถักตุ๊กตาขายได้พี่เนียนเพราะว่าเห็นในโซเชียลโดยส่วนมากตุ๊กตาทุกวันนี้แพงนะครับพี่เนียน
ครับแพง
ผมเห็นแต่ละตัวนี่น่ารักน่ารักขนาดเลยสมมุติได้ตุ๊กตาเณรไป ก่อน <laughs> เล่นก็คงจะดีใช่ไหมครับผมเรามาฟังความคิดพี่เนนพอตเตอร์กันเลยดีกว่าถ้าจะเอาไปขายพี่เนนจะไปขายที่ไหนครับ อันนี้พูดเล่นๆนะครับหยอกๆ
ก็ <laughs> ถ้าผมการถ้าผมจะเอาไปขายในอนาคตนะครับก็จะทำอยู่ที่บ้านครับผมตาม
เออ เอออืม
ที่บ้านตั้งร้านขายไปเลยครับผมก็จะไม่ได้ทำแค่เณรอย่างเดียวก็จะ
อืม
มีรูปแบบหลายๆอย่าง
อ๋อเหมือนเป็นรูปแบบการ์ตูนอันนี้ประมาณนี้ก็ได้เนาะ
ครับผม ใช่ครับผม
โอ้ก็คืออาจจะขายได้นะครับผมก็ขายได้ <laughs> อยากคนเห็นน่ารักครับตุ๊กตาพี่ทั้งสองรูปน่ารักน่ารักแล้วก็มีผลงานของพี่อื่นๆอีกเยอะเลยนะครับผมโดยส่วนมากนะครับครับผมวันนี้เรามาทักทายท่านผู้ชมกันหน่อยนะครับมีคอมเมนต์มาเยอะมีความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นมาเยอะซะเหลือเกินเราก็จะมา อะไรนะครับคุณ FC พี่เรียนโชว์ครับผมจากพระอาจารย์อนุรุตครับผมทักทายพระอาจารย์หน่อยครับพี่เรียนทักทายอาจารย์หน่อย
ครับ ครับผม
เอาคอมเมนต์ไม่ขึ้น อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวสักครู่นะครับผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะขอสรุปโดยคร่าวๆเลยคือการศึกษา แบบไผ่ดำเลยก็คือการเอาวิชาความรู้มาสามารถต่อยอดให้เป็นตุ๊กตานะครับผมแต่ว่ามีพี่เณรชั้นม.ปลายที่ยังไม่เข้ารายการก็คือยังกำลังกระทำอยู่ซึ่งเป็นโคมไฟนะครับผมก็อาจจะมาเข้ารายการโดยอีกไม่นานนี้นะครับผมโดยส่วนมากแล้วนะครับผมการศึกษาแบบไผ่ดำโมเดลก็จะทำให้ผู้เรียนได้เห็นปัญหาได้เล็งเห็นปัญหาแล้วก็แก้ไขปัญหาของสิ่งที่เรากำลังเจอแล้วก็นำเขาเรียกว่าเหมือนกับนำประสบการณ์นำปัญหามาเพื่อที่จะ ทำชีวิตประจำวันตัวเองให้ดีแล้วก็เรียบง่ายมากขึ้นนะครับผมแล้วก็จะได้เป็นผู้มีความแบบใส่ใจในการศึกษาด้วยเหมือนกับที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นก็คือปัญญาสามก็คือปัญญาเกิดจากการฟังปัญญาเกิดจากการคิดปัญญาเกิดจากการฝึกฝนนะครับผมเชื่อว่าการศึกษาแบบไผ่ดำโมเดลต่อไปนี้จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับสิ่งที่ดีกับเณรวัดไผ่ดำยุคใหม่ในอนาคตแน่นอนเพราะว่าเป็นการทำให้สามเณรเราได้เรียนรู้ในการที่จะเหมือนกับเป็นการที่จะเรียนรู้ได้ตัวเองได้มากขึ้นเป็นการศึกษาด้วยตนเองเพราะปกติเราจะเรียนด้วยกับครูบาอาจารย์ใช่ไหมครับเรียนในห้องแต่ว่าช่วงสถานการณ์อย่างนี้เราก็ต้องใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์โดยการที่เราต้องศึกษาผ่านออนไลน์อาจจะ Google Meet บ้าง Zoom บ้างนะครับผม ก็เป็นการเรียนรู้แบบใหม่นะครับผมก็จะเหมือนกับเป็นการ เข้าสโลแกนของวัดเราเลยคือเจริญธรรมะเจริญความรู้นะครับผมสาธุสาธุครับพี่เนียน อ่านเจอคอมเมนต์แล้วเรามาอ่านคอมเมนต์สนุกสนุกกันดีกว่าครับพี่เนียน
ครับ
ครับ FC พี่เนียนโชนะครับชอบตัวที่ใส่แว่นตาครับหูยาวดีตัวไหนครับพี่เนียนอ๋อตัวนี้โอ้โห
น่าจะตัวนี้หรือเปล่าครับ
โชว์หน่อยครับผม
น่าจะตัวนี้ครับ
แล้วก็เสียงแตกๆครับเหมือนดังเกินไป อาจจะผิดพลาดนิดนึงนะครับพระอาจารย์สบายดีไหมครับอ๋ออันนี้น่าจะถามพระอาจารย์อนุรุตนะครับผม สบายดีครับอ๋อชัดเลยครับตอนนี้ชัดเลย <laughs> นะครับผมแล้วก็ ร้อยเอ็ดก็ตกครับพระอาจารย์อ้าวคุณโยมห่างหายนี่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเหรอครับก็อยู่จังหวัดเดียวกันกับผมเลยผมก็อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเหมือนกันอยู่อำเภอสุวรรณภูมินะครับผมแล้วก็น้ำท่วมไป <laughs> ชัดเลยครับ <laughs> ยาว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 ครับผมแล้วก็ คุณ1 2 3ปลาฉลามขึ้นบกนะครับก็เจริญพรที่เนนฟิลนะครับผมแล้วก็ โดยคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผม พูดช้าๆหน่อยครับฟังไม่ทันอ๋อพอดีรายการของเราไปเร็วนะครับผมพี่เดชหลังจากเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ฟังเหมือนกับเป็นการสรุปของสโลแกนPhaidam Model เป็นเหมือนกับเป็นการศึกษาในรูปแบบใหม่คิดแบบมีเหตุผลคิดแบบมีวิธีคิดเป็นกุศลคิดมีเหตุผลโดยจะฝึกให้สามเณรเป็นคนที่เจอปัญหาแล้วก็เรียนรู้ปัญหาแล้วก็นำปัญหานั้นมาปรับใช้ในอนาคตวันนี้ก็ถึงก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายของรายการแล้วพี่เนเป็นไงครับรู้สึกยังไงครับรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ ตอนแรกนะครับพี่เนนได้ถามว่าความรู้สึกนะครับก็ตอนแรกรู้สึกตื่นเต้นนะครับ
อ่า อ่า ตอนนี้นะครับพี่เดช
ช่วง หลังๆมาก็รู้สึกเฉยๆนะครับ
มันชินแล้วใช่ไหมครับผมยังไงต่อมีอีกไหมครับ
ใช่ครับผม <laughs> ก็จะปิดแล้วนะครับก็
เอ่อ
เอาแต่แรกก็ขอขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ญาติโยมที่เข้ามาดูนะครับผม
นะ
ในวันนี้
ญาติโยมมาดูบ่อยแล้วญาติโยมให้ความสนับสนุนดีนะครับผม
ครับผม
อยากฟังจากพี่เนียนสมหมายยังเลยครับผมรู้สึกไงบ้างครับกับการออกรายการเราวันนี้
ก็ตอนแรกก็รู้สึกแบบกังวลมากเลยครับ
กังวลยังไงบ้างครับพี่เนียน
เพราะว่า แบบตัวสั่นไม่เคยออกกล้องสักทีครับ
เป็นไงครับพอออกแล้วรู้สึกไงบ้างครับพี่เนียน
ก็ตอนแรกก็เขินๆนิดนึงครับ
เขินแล้วตอนนี้นะครับ
ก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วครับ
อ๋อก็คือชาไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายของรายการแล้วครับผมก็อยากฝากรายการช่วงหน้ารายการวันศุกร์ก็อาจจะมีรายการ
ครับ
EP ต่อไปสำหรับญาติโยมที่ดูแล้วสนุกสนานเพลิดเพลินเฮฮาดีก็สามารถติดตามรับชมรายการของเราอีกได้เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่เนียนทั้ง3รูปก็ขอจะจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ